สวัสดีอย่างสูงนะครับขอบพระคุณด้วยความจริงใจที่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่รัฐบาล รัฐบาลที่เป็นกองโจรปากว่าตาขยิบ พี่น้องครับ คดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โกตินะครับณวันนี้ยังทำอะไรไม่ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังแบกๆอยู่เลยนะครับ
รออยู่นะครับด้านข้างเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอก ขอทางนะครับลุงกำนันไปแล้วไปแล้วใกล้จะถึงอาคารแล้วนะครับ อ๋อพี่น้องกำลังกำโบกไม้โบกมือชูดอกไม้ รอรับรอต้อนรับลุงกำนันครับอ่า ครับ มวลมหาประชาชนองค์การเภสัช สุดยอดมากเลยมาที่นี่ครับ รถยังมาไม่ทันจอดสนิทเรียบร้อยเลยเสียงรถอันที่จะมาพบ พี่น้องครับ ผมกำลังจะยืนผมยืนอยู่บนรถดูไปนะฮะ ขอให้ท่านกำลังได้ยินถ่ายรูปข้างหลังอย่าเพิ่งดันเข้าไปนะครับ ส่วนพี่น้องที่มาจากสวนลุมนะครับพวกเราค่อยๆทยอยเดินเข้ามานะฮะบริเวณด้านซ้ายมือของผมนะฮะ ชี้แจง ถึงวัตถุประสงค์การมาพบกับพี่น้องวงการกับพวกเราจากร้อยละสองเลยครับพี่น้อง อีกแล้วเอ้ย นำอีกหลายหลายท่านนะครับบรรยากาศประวัติศาสตร์เราจะไม่ลืมโดยเด็ดขาดพี่น้องที่ทั้งหลายจากการ
ไม่ใช่ทรัพย์ส่วนตัวครอบครัวชินที่นี่คือแผ่นดินประเทศไทย ต้องหยุดระบอบทักษิณขอ จับไม้จับมือกันต่อสู้สู้กันยาวพี่น้องครับแต่สู้ไม่ได้รู้เป็นพลังงานของใครร่ำรวยกันกระจุกนะฮะกินกันคนเดียวกลุ่มเดียวรวยกันล้นพ้นล้นฟ้าพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ เราเลยต้องหยุดระบอบทักษิณเราเลยต้องมาคารวะมาเรียนพี่น้ององค์การเภสัชเป็นเรื่องแรกเป็นองค์กรแรก ที่ร้อย เภสัชกรรมเอ้ย เขาเตรียมก๋วยเตี๋ยวไว้เลี้ยงด้วยวันนี้ <laughs>
เห็นกรุณาเล่าให้ฟังว่า เหมามาเลยจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดของอุรุพงศ์ ต่อสู้ขั้นสุดท้ายเอาไว้แล้วครับ ว่าการนัดหมายคราวนี้ ที่จะนัดหมายมวลมหาประชาชนจากทั่วประเทศครั้งนี้ จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายยกสุดท้ายของมวลมหาประชาชน สู้คราวนี้ ถ้าประชาชนชนะ เราก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน จัดให้มีสภานิติบัญญัติของประชาชน ที่ไม่มีนักการเมือง ไม่มีพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วจะให้รัฐบาลของประชาชนและสภานิติบัญญัติของประชาชนนั้น ได้ร่วมกันทำการปฏิรูปประเทศตามเจตนารมณ์ของประชาชนทั้งประเทศให้สำเร็จ